เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราอยากมีลูก ตัวหนูเองอะพูดกับ ผู้ชายตลอด ถ้าหนูมีลูกหนูเก็บแน่นอน แต่พอกลายเป็นว่าน้องมาจริงๆ ตัวแฟนเราเขาดู ไม่ได้แบบ พร้อมนะอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่เขาก็พูดว่าเออเรามีมีน้องได้นะ แต่ว่ายังไม่ต้องบอกใครว่ามีลูกได้ไหม เพราะว่าเราเป็นคนมีชื่อเสียง เขาอยากให้ลูกของเขาเนี่ยทำงาน เพราะเขามี plan ในชีวิตของเขา
อ๋อ
เขาก็มากล่อมเรา เธอก็รู้นี่ว่าปัญหาคืออะไร ส่วนตัวเราเรารู้สึกว่า เราอยากให้ลูกใช้ชีวิตปกติอะเราไม่ต้องโกหกคนอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเด็กไม่ควรจะเกิดมาเป็นความลับ ก็เลยแบบว่า งั้นเราแยกทางกันไหม เธอก็ไปใช้ชีวิตของเธอ เราจะอยู่กับลูกเอง คือเราไม่เรียกร้องอะไรเลย ตอนนั้นที่เราพูดเขาแบบไปเลย
พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวทุกคืนวันพุธห้าทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31